สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับตัวอย่างที่ 62 นะครับ Advanced Trading Robot Number 5 EA ตัวนี้ถูกพัฒนาต่อยอดมาจากตัวอย่างที่ 30 นะครับ Grid Hedging and Two-WayProfit ถ้าผู้เรียนคนไหนยังไม่ได้ดูตัวอย่างที่ 30 นะครับ ให้ย้อนกลับไปดูก่อนนะครับ เพื่อให้เกิดความรู้ความเข้าใจมากยิ่งขึ้น EA ตัวนี้สามารถทำกำไรได้นะครับ ทั้งสภาวะ Up Trend นะครับ ขาขึ้นนะครับ Down Trend ขาลงหรือ Sideway นะครับทำไมถึงสามารถทำกำไรได้ทั้ง 3 สภาวะการ เพราะว่า EA ถูกออกแบบให้กินกำไรทีละน้อยๆ และมีการแก้ไม้ที่เหมาะสมนะครับ และหาก EA ผิดทางนะครับทำงานผิดทาง ระบบก็จะทำการ cut loss ทันทีนะครับ ด้วยความรวดเร็วนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า EA ตัวนี้นี่ครับ เราปรับเปลี่ยนนะครับ เราเขียนนะครับทำงานยังไงนะครับ เริ่มต้นนะครับ เรามาดู constant ของ EA ก่อนนะครับ มีอยู่ด้วยกัน 8 ตัวนะครับ EA name เก็บชื่อของ EA นะครับ lot เท่ากับ 0.1 grid distance เท่ากับ 15 close pip เท่ากับ 5 cut loss order เท่ากับ 30 EMA fast เท่ากับ 3 EMA slow เท่ากับ 8 pip distance เท่ากับ 15 นะครับ นี่คือค่าคงที่ ส่วน variable นะครับ มีด้วยกัน 5 ตัว grid distance คูณ 2 profit B profit S count B และ count S นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า constant กับ variable เหล่านี้เรามาใช้กันยังไงนะครับ กดอัปเดตไปนะครับ มาดูในหน้า on init ก่อนนะครับ ในหน้า on init เช่นเดิมนะครับ ผมก็จะทำการ modify chart property และ modify chart color นะครับนำมาจาก chart and object นะครับ modify chart property chart mode เป็น candlestick show period separator เป็น no นะครับ show grid เป็น no นะครับ ส่วน modify chart color นะครับ blue candle ให้เป็นสีเขียว bear candle ให้เป็นสีแดงนะครับ กดอัปเดตไปนะครับ ทุกครั้งที่เราเปลี่ยนปรับแก้อะไรนะครับ ต้องกดอัปเดตทุกครั้งนะครับ มาดูหน้า on tick นะครับ ใน area ที่ 1 นะครับ เป็น area ที่เราใช้เปิดออเดอร์แรกนะครับ ของฝั่ง buy และฝั่ง sell นะครับ มีการปรับเพิ่มเพียงเล็กน้อยนะครับ เริ่มต้นฝั่ง buy ก่อนนะครับ เราเริ่มต้นด้วย block no trade filter by type ฝั่ง buy นะครับ ถ้าไม่เคยมีการเปิดไม้ buy เราเอา block condition มาทำการตรวจเช็คว่า indicator EMA fast นะครับณ candle ID 1 ตัดขึ้น EMA slow ณ candle ID 1 นะครับ EMA fast ก็คือเส้นค่าเฉลี่ย 3 นะครับ EMA slow คือเส้นค่าเฉลี่ย 8 นั่นเองนะครับ ถ้าเส้นค่าเฉลี่ย 3 มีการตัดขึ้นเส้นค่าเฉลี่ย 8 นะครับ และเรานำ block check distance นะครับ จากนะครับ check trading condition มานะครับ เอามาเช็คระยะห่างนะครับ ระหว่าง candle close candle ID 0 คือราคาปัจจุบันกับ Indicator Moving Average EMA Fast นะครับว่าราคาปัจจุบันนะครับห่างจาก EMA Fast ต่ำกว่านะครับ ต่ำกว่าเท่าไหร่ครับ pip distance คือ 15 pip ไหมนะครับ ถ้ามันต่ำกว่า 15 pip เราก็จะทำการเปิดไม้ buy นั่นเองนะครับ ก่อนทำการเปิดไม้ buy เอา once per bar มากองด้วยนะครับ เปิดไม้ buy นะครับด้วยขนาด 0.1 lot no stop loss no take profit ใส่ EA name ลงไปในคอมเมนต์ด้วยนะครับ กดอัปเดตไป ฝั่ง sell เช่นเดียวกันครับ เริ่มต้นด้วยบล็อก no trade นะครับ ฝั่ง sell นะครับ และเราก็จะทำการตรวจเช็คว่านะครับ EMA fast ตัดลง EMA slow ณ candle ID 1ไหมนะครับ EMA fast คือ 3 EMA slow คือ 5 นะครับ หลังจากนั้นเรามาเช็คระยะห่างนะครับว่าระยะห่างระหว่างราคาปัจจุบันกับ EMA fast เนี่ยมีค่าน้อยกว่า 15 pip ใช่ไหมนะครับ ถ้ามีค่าน้อยกว่าก็จะทำการเปิดไม้ sell นั่นเองนะครับ เปิดไม้ sell ด้วยขนาด 0.1 ล็อตนะครับ no stop loss no take profit หลังจากเราเปิดไม้แรกไปแล้วนะครับ เราจะทำการเปิดไม้ต่อไปภายใต้เงื่อนไขดังต่อไปนี้นะครับ If trade buy นะครับ ถ้ามีการเปิดไม้ buy ไปแล้วนี่นะครับ filter by type กรองเฉพาะฝั่ง buy นะครับ if trade buy เราก็จะทำการดึงข้อมูลการเปิดไม้ buy ก่อนหน้านะครับ ใช้โดยใช้ for each trade ใช่ไหมครับ filter by type กรองเฉพาะฝั่ง buy loop direction newest to oldest not more than n trade เท่ากับ 1 นะครับ เป็นการดึงข้อมูลการเปิดไม้ buy ก่อนหน้ามาพิจารณานะครับ เอา block condition มานะครับ พิจารณาอะไรนะครับ candle close candle ID 0 น้อยกว่า in loop open price ไหมนะครับ หมายความว่าราคาปัจจุบันต่ำกว่าราคาเปิดไม้ buy ก่อนหน้าไหมนะครับ ถ้ามันต่ำกว่าราคาเปิดไม้ buy ก่อนหน้า เราก็จะเปิดไม้แก้นะครับ วิธีการเปิดไม้แก้นะครับ เราใช้ formula มาสร้างตัวแปร grid distance คูณ 2 ซึ่งมีค่าเท่ากับ grid distance คูณ 2 นะครับ grid distance คือค่าคงที่มีค่าเท่ากับ 15 นะครับ คูณ 2 เท่ากับ 30 ตัวแปร grid distance คูณ 2 ก็จะเก็บค่า 30 ไว้นะครับ เอาไปใส่ในช่อง no trade nearby นะครับ ฝั่ง buy นะครับ filter by type กรองฝั่ง buy นะครับ เอา grid distance คูณ 2 ไปใส่ในช่อง range of นะครับ range position เป็น around the price range mode เป็น pip นะครับ ระบบก็จะทำการสร้างระบบ grid ขึ้นมานะครับ หากราคานะครับหลังจากการเปิดไม้ buy ไม้แรกไปแล้วนี่นะครับ หรือไม้ก่อนหน้าไปแล้วเนี่ยมีทิศทางนะครับ ไหลลงมาใช่ไหมครับ ก็จะทำการเปิดไม้แก้นะครับ ด้วยขนาด 0.1 lot no stop loss no take profit นะครับ จะเอา once per bar มากรองด้วยก็จะดียิ่งขึ้นนะครับ ต่อมานะครับ if trade sell นะครับ if trade sell นะครับ ถ้ามีการเปิดไม้ sell ไปแล้วนะครับ สมมติว่าไม้แรกเปิดไม้ sell นะครับ ไม้ต่อไปนะครับ เราก็จะดึงนะครับข้อมูลการเปิดไม้ sell ก่อนหน้านะครับ filter by type กรองเฉพาะฝั่ง sell นะครับ นี่คือ block for each trade นะครับ loop direction newest to oldest not more than n trade เท่ากับ 1 นะครับ ดึงข้อมูลการเปิดไม้ sell ก่อนหน้ามาตรวจเช็คว่านะครับ candle close candle ID 0 สูงกว่านะครับ มากกว่า in loop open price ไหมนะครับ ราคาปัจจุบันนะครับ มากกว่าราคาเปิดไม้ sell ก่อนหน้าไหมนะครับ ถ้ามากกว่าเราก็จะเปิดไม้แก้นะครับ ก่อนเปิดไม้แก้เราก็สร้างระบบ grid ขึ้นมานะครับ ก็โดยใช้บล็อก formula กับบล็อก No Trade Nearby บล็อก formula ก็สร้างตัวแปร grid distance คูณ2นะครับ เป็น pattern ที่เราใช้งานกันมาเรียนรู้กันมาอยู่แล้วถูกไหมครับ No Trade Nearby นะครับ ฝั่ง sell ก็อย่าลืมนะครับ Filter by type กรองเฉพาะฝั่ง sell นะครับ Range of grid distance คูณ2ใส่ในช่อง range of นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะทำการเปิดไม้ sell นะครับ ขนาด 0.1 ล็อตนะครับ no stop loss no take profit ครับ ต่อมานะครับ เราจะทำการปิดกำไรแบบปิดแบบรวบไม้นะครับ ปิดแบบรวบไม้เราใช้บล็อก if trade มานะครับทำการตรวจเช็คทั้งฝั่ง buy และฝั่ง sell พร้อมๆ กันเลยนะครับ ถ้ามีการเปิดไม้ buy มีการเปิดไม้ sell นะครับ ก็จะทำการตรวจเช็คโดยใช้บล็อก check profit unrealized นะครับ เช็คทั้งฝั่ง buy เช็คทั้งฝั่ง sell หมายความว่าเช็คกำไรทั้งสองฝั่งเลยนะครับ Profit is the sum of pip as position นะครับกำไรคือผลรวมของ pip ในรูปแบบ as position นะครับ ยิ่งจำนวนการเปิดไม้เยอะเท่าไหร่ เราก็ยิ่งได้กำไรมากเท่านั้นนะครับ Compare คือมากกว่านะครับ pip amount คือ close pip ในที่นี้ close pip เราตั้งไว้ที่ 5 pip นะครับกำไรแค่ 5 pip เราก็ปิดออเดอร์แล้วนะครับ ปิดออเดอร์ทั้งฝั่ง buy ปิดออเดอร์ทั้งฝั่ง sell นะครับ โดยการใช้บล็อก close trade จาก trading action นะครับ close trade ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ทั้ง buy และ sell นะครับ หลังจากปิดออเดอร์แล้วนะครับ เราใช้บล็อก modify variable นะครับ มา reset ตัวแปรนะครับ ใน EA ตัวนี้ที่เราใช้งานอยู่นะครับ ก็จะมีตัวแปร profit b นะครับ ใส่ค่า0ลงไปนะครับ นี่คือการ reset นะครับ reset ให้มีค่าเป็น0นะครับ ใส่ค่า0ลงไปให้ตัวแปร profit s ใส่ค่า0ลงไปให้ตัวแปรเขา b นะครับ ใส่ค่า0ลงไปให้ตัวแปรเขา s นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าตัวแปรเหล่านี้เราเก็บมาจากไหนนะครับ ตัวแปรเหล่านี้เราใช้บล็อก bucket of trade นะครับ bucket of trade เราสร้างตะกร้าสีเขียวนะครับ เก็บข้อมูลของการเปิดไม้ buy นะครับ เอา modify variable นะครับ ดึงข้อมูลจาก bucket of trade ตะกร้าสีเขียวมาเห็นไหมครับ เราเลือกข้อมูลนะครับ attribute เป็นลักษณะประเภทของข้อมูลคือเป็น profit หรือกำไรนะครับ เก็บไว้ในตัวแปร profit b นะครับ จากตะกร้าสีเขียวเช่นเดียวกันครับ attribute เราเลือก ลักษณะของข้อมูลเป็นเขานะครับ คือจำนวนของการเปิดไม้ buy ใช่ไหมครับ ไว้ในตัวแปรเขา b นะครับ bucket of trade อีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นตะกร้าสีแดงนะครับ เราสร้างเป็นตะกร้าสีแดง เก็บข้อมูลของการเปิดไม้ sell อย่างเดียวนะครับ แล้วเอา box modify variable มาเชื่อมต่อนะครับ เราดึงข้อมูลจาก bucket of trade ตะกร้าสีแดงนะครับ เก็บข้อมูลผลกำไรไว้ในตัวแปร profit s เก็บข้อมูลจำนวนของการเปิดไม้นะครับ ไว้ในตัวแปร count s ตอนนี้เราจะได้ตัวแปรมา 4 ตัวใช่ไหมครับ profit b เก็บกำไรของการเปิดไม้ buy profit s เก็บกำไรของการเปิดไม้ sell นะครับ count b เก็บจำนวนของการเปิดไม้ buy count s เก็บจำนวนการเปิดไม้ sell นั่นเองนะครับ ซึ่งค่าเหล่านี้เราจะเอาไปแสดงบนชาร์ตนะครับ เราจะเอาค่าเหล่านี้ไปแสดงบนชาร์ตนะครับในบล็อก comment นะครับ เอาบล็อก pass มาเชื่อมต่อกับบล็อก comment นะครับ เรามาตั้งค่าในบล็อก comment นะครับ EA name นะครับ โชว์มุมบนขวามือนะครับ โชว์ balance จากข้อมูล account balance เป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งนะครับ โชว์ equity จากข้อมูล account equity ทศนิยม 2 ตำแหน่งนะครับ โชว์นะครับ profit buy นะครับ จากตัวแปร profit b นะครับ ในที่นี้นะครับผมเลือกเป็น value text code input ใช่ไหมครับ ผมใช้คำสั่ง normalize double นะครับ วงเล็บตัวแปรตามด้วยจุดจำนวนทศนิยมนะครับ ในที่นี้ผมก็ให้แสดงค่าของตัวแปร profit b แบบไม่มีทศนิยมนั่นเองนะครับ ผู้เรียนลองนำไปใช้นะครับ ดีมากเลยนะครับ normalize double นะครับ ต่อมานะครับ เราแสดงค่า profit sell จากตัวแปร profit s นะครับ โดยใช้คำสั่ง normalize double นะครับ โชว์นะครับ count buy จำนวนการเปิดไม้ buy จากตัวแปร count b นะครับ โชว์จำนวนการเปิดไม้ sell จากตัวแปร count s นะครับ เมื่อเราตั้งค่าเรียบร้อยแล้วนะครับในคอมเมนต์นะครับ เราก็ทำการกดอัปเดตนะครับ ในส่วนของการ cut loss นะครับ ในการ cut loss เนี่ยเราจะ cut loss จากจำนวนไม้นะครับ ในที่นี้นะครับเราใช้บล็อก if trade นะครับ filter by type ทั้งฝั่ง buy และฝั่ง sell นะครับ ถ้ามีการเปิดไม้ buy มีการเปิดไม้ sell นะครับ เราก็จะเช็คเงื่อนไขดังต่อไปนี้นะครับ ฝั่งซ้ายนะครับ เงื่อนไขนะครับ เราเช็คว่าเขา B มากกว่าหรือเท่ากับ cut loss order ไหมนะครับ cut loss order ในที่นี้ผมตั้งเป็น 30 หมายความว่าจำนวนการเปิดไม้ buy เนี่ยมากกว่าหรือเท่ากับ 30 หรือยังนะครับ ฝั่งขวานะครับเขา S นะครับมากกว่าหรือเท่ากับ 30 หรือยังนะครับ ถ้าจำนวนของการเปิดไม้ buy หรือจำนวนของการเปิดไม้ sell มันมากกว่าหรือเท่ากับ 30 นะครับ ผมเอาบล็อก or มานะครับ จาก controlling block นะครับ เอา or มานะครับ เงื่อนไขใดเงื่อนไขหนึ่งเป็นจริงนะครับ ก็จะทำการปิดไม้ทั้งฝั่ง buy และฝั่ง sell นั่นเองนะครับ และหลังจากทำการปิดไม้แล้วนะครับ เราก็ต้องทำการรีเซ็ตตัวแปรทั้ง 4 ตัวให้มีค่าเป็น0นะครับ เรียบร้อยแล้วครับ ผมปรับแก้เพียงแค่นิดเดียวเองนะครับ EA ตัวนี้เชื่อไหมครับ เพียงแค่ปรับแก้เพียงเท่านี้ เราก็สามารถสร้าง EA ที่รันได้ทุกสภาวะการนะครับ และก็รันยาวๆหลายๆ ปีนะครับ เกิน 5 ปีได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะกด export ไฟล์ออกไปนะครับ เดี๋ยวผู้เรียนลองมาดูนะครับ การทำงานของ EA ตัวนี้กันนะครับ นี่คือการทำงานของ EA นะครับ EA ตัวอย่างที่ 62 นะครับ Advanced Trading Robot Number 5 นะครับ ตัว EA นะครับ ก็จะโชว์นะครับ EA name ใช่ไหมครับ มุมบนขวามือนะครับ โชว์ balance นะครับ โชว์ equity ทศนิยม 2 ตำแหน่งเห็นไหมครับ โชว์ profit จากการเปิดไม้ buy นะครับ โชว์ profit จากการเปิดไม้ sell เห็นไหมครับ ตอนนี้การเปิดไม้ sell ติดลบใช่ไหมครับ การเปิดไม้ buy ได้กำไรใช่ไหมครับ โชว์จำนวนการเปิดไม้ buy โชว์จำนวนการเปิดไม้ sell นะครับ สังเกตเห็นไหมครับ เวลาเราใช้คำสั่ง normalize double นะครับ จะไม่มีทศนิยมนะครับ จะเป็นตัวเลขที่สวยงามนะครับ แม้แต่ค่า start หรือค่าเริ่มต้นที่เป็นค่าศูนย์ก็จะไม่มีทศนิยมนะครับ ตัวเลขมันก็จะสวยนะครับ แนะนำให้ผู้เรียนนำไปใช้งานกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่านะครับ หลังจากทำการ backtest ย้อนหลัง 5 ปีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผลจากการ ทดสอบจะเป็นอย่างไรนะครับ ผลจากการทดสอบนะครับ เนื่องจากตัวอย่างที่ 62 นะครับ ผมพัฒนามาจากตัวอย่างที่ 30 นะครับ Grid Hedging and Two-WayProfit นะครับ ตอนที่ผมได้ทำการปรับแก้ตัว EA แต่ยังไม่ได้เปลี่ยนชื่อ EA นะครับ ผลการทดสอบนี้ก็คือผลการทดสอบเดียวกันกับตัวอย่างที่ 62 นะครับ มาดูกันนะครับ คู่ค่าเงินที่ใช้ในการทดสอบคือ EUR USD นะครับ period นะครับคือ 1 ชั่วโมงนะครับ ทดสอบตั้งแต่ปี 2019 วันที่ 1 เดือน 1 นะครับ ถึงวันที่ 31 เดือน 12 2023 นะครับ เป็นระยะเวลา 5 ปี โมเดลในการทดสอบคือ Everything นะครับ เป็นโมเดลในการทดสอบที่ดีที่สุดนะครับ มาดูการตั้งพารามิเตอร์นะครับ มาดูกันนะครับ ตัวนี้สำคัญนะครับ ขนาดของ lot size คือ 0.1 ล็อตนะครับ เป็นค่าเริ่มต้นใช่ไหมครับ Grid distance คือ 15 นะครับ ระยะห่างระหว่างการเปิดไม้แต่ละไม้เนี่ยครับ คือ 15 pip นะครับ close pip นะครับ เก็บกำไรนะครับ แค่ 5 pip นะครับ 5 pip นะครับ cut loss order นะครับ จะทำการ cut loss เมื่อมีการเปิดไม้นะครับ เท่ากับ 30 ไม้นะครับ EMA fast นะครับ คือ 3 EMA slow คือ 8 นะครับ pip distance นะครับ ก็คือระยะห่างระหว่าง ราคาปัจจุบันนะครับ กับค่าเฉลี่ยนะครับ กับเส้นค่าเฉลี่ย EMA fast นะครับ จะต้องไม่เกิน 15 pip นะครับ มันถึงจะทำการเปิดไม้ buy หรือทำการเปิดไม้ sell นะครับ Magic Start นะครับ ก็คือ Magic Number ของ EA ตัวนี้คือ 4149 นั่นเองนะครับ ผลจากการทดสอบนะครับ เราใช้ทุนที่ 5,000 USD นะครับ เราได้กำไรมากถึง 124% นะครับ ในระยะเวลา 5 ปีนะครับ MACD อยู่ที่ 33.47 Relative DD อยู่ที่ 42.26 Total Trade อยู่ที่ 4,422 นะครับ นอกจากได้กำไรแล้วนะครับ นอกจาก MACD จะต่ำแล้วนะครับ EA ตัวนี้สามารถนำไปใช้ปั่นล็อตได้ด้วยนะครับ เฉลี่ยดูปีละเกือบ 1,000 ออเดอร์เลยนะครับ เกือบ 1,000 ออเดอร์เลยนะครับ แนะนำว่าเป็น EA ที่ดีตัวหนึ่งที่ผู้เรียนควรจะเก็บไว้ใน Watch List ของผู้เรียนนะครับ มาถึงจุดนี้แล้วนะครับ ถ้าผู้เรียนคนไหนมีคำถามสงสัยนะครับ ส่งคำถามมาสอบถามผมได้นะครับ และ หากใครต้องการจะลงเรียน CourseOnline กับผมนะครับ มาเรียนรู้วิธีการสร้าง EA นะครับ นอกจากนั้นมาเรียนรู้วิธีการ ปรับปรุงต่อยอดนะครับ EA นะครับ หาทางแก้ไม้ของ EA ที่มีอยู่แล้วนะครับ ให้มีประสิทธิภาพดีขึ้นนะครับ ลงทะเบียนเรียนให้เรียบร้อยนะครับ และแจ้งผลการลงทะเบียนมาให้ผมที่ Line Official Account ฝากกดไลค์กดติดตามและแชร์ความรู้ให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตัวอย่างต่อไป สวัสดีครับ